สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sapa Bokluea นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ พิธีกรรม พื้นถิ่นของที่นี่นะคะทุกคน
สะเดาะเคราะห์ สะเดาะเคราะห์
อ่า เราเรียกว่ามันคือการสะเดาะเคราะห์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามันเป็นยังไง
สตวง
อะไรนะ
สตวง สตง
ประกอบประกอบด้วยอะไรบ้าง
ประกอบด้วยเครื่องคาวหวาน ผลไม้ธูปเทียน
แล้วลุงใส่อะไรลงไปคะเมื่อกี้
ธง พวกเล็บมือเล็บตีนปล่อยเคราะห์ปล่อยนาม
อื
ครับ
ม อันนี้คือ วัดตามความสูงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ใส่ลงไปนะครับ
ใส่อะไรลงไปนะคะ
เส้นผมครับ
ทำไมต้องใส่เส้นผมกับเล็บคะ
มันเป็นของในร่างกายของเราที่จะ ปล่อยเคราะห์ปล่อยนามออกไปนะครับ
อ๋อโอเคครับ
แล้วรถเครื่องแบบไหนแจ๊
อันนี้ล่ะคะลุง
นี้สำหรับให้ อาจารย์
อาจารย์เป็นค่าอาจารย์นะคะ
ค่าครู
แล้วก็องค์ประกอบอีกอันหนึ่งคือ
น้ำส้มปล่อยนะครับ
ทำไมต้องเป็นน้ำส้มกร่อยคะ
เพราะมันเป็นไล่สิ่งอัปมงคลนะครับ
อืม
นั้นบ่ว่างผม
เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสิ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นวัฒนธรรมในพื้นที่นะคะทุกคน ซึ่งเราจะเรียกมันว่าอะไรนะคะ พิธีสืบชะตานะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันนะคะว่าพิธีสืบชะตาเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ว่าถามคนในพื้นที่ก่อน วันนี้จะเป็นเป็นคนถูกสืบชะตานะคะแล้วก็เดี๋ยวถามกันก่อนนะว่าที่มาที่ไปของมันหรือว่าความเชื่อของมันเกี่ยวกับพิธีกรรมนี้คืออะไรคะ
อันนี้เขาเรียกพิธีสืบชะตาหรือว่าสะเดาะเคราะห์ของคนพื้นเมืองโดยเฉพาะคนภาคเหนือนะครับ ก็หนึ่งปีจะทำหนึ่งครั้งเพื่อเขาเรียกอะไรนะเรียกขวัญและกำลังใจต่ออายุต่อชะตาอย่างนี้นะครับ
อืม ทำปีละหนึ่งครั้งเนาะ
ปขจัด ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ อัปมงคลในตัวออกนะครับ
โอเคแล้วอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นี่มีอะไรบ้างคะ
ที่ ก็มีนะครับอันนี้ อันนี้เขาก็เรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าค่าครูเนาะของอาจารย์ที่จะทำให้แล้วก็สิ่งของที่จะมาทำการสืบชะตาก็มีพวก
ค่ะ
ของคาวหวานเนาะที่จะให้เจ้ากรรมนายเวร อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าแล้วก็
แล้วก็อยู่ในสตวงนะครับ แล้วก็มีน้ำมนต์นะครับเป็นน้ำส้มปล่อย
อันนี้เรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ลุงเรียกว่าอะไรนะ
สตวงสตวงสตงสตง
สตวง สตง
สถานที่จะทำส่วนมากเขาจะเขาเรียกว่าแม่น้ำสามศพก็คือปากแม่น้ำสามสายมามาจบกันนะครับ
สตอ
ก็คือตรงนี้เนาะ
โอเคเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ
สถานที่ตรงนี้นะครับ นิยมทำก็คือเขาเรียกว่าแม่น้ำสามศพก็คือแม่น้ำสามสายมาบรรจบกันนะครับ ก็คือบริเวณตรงนี้นะครับที่เราจะเห็นนะครับ
อืม แล้วทำไมต้องเป็นแม่น้ำสามสายมาบรรจบกัน
มันเขาเรียกว่ามันเป็นเคล็ดนะฮะก็คือจาก เวลาเราอันนี้เสร็จวิธีทำเสร็จเราก็จะปล่อยอันนี้ไหลน้ำไปเลย ยิ่งแม่น้ำสามสายมันจบกันเขาน่าจะ คิดว่าน่าจะมีความแรงของกระแสน้ำที่จะพัดผ่านสิ่งอัปมงคลออกจากร่างกายจากตัวเราไปนะครับ
โอเค อยากถามลุงนะคะ คนที่จะมาทำพิธีให้ ให้กับเรานี่คือ
ก็
เป็นอาจารย์อาจารย์นี่คือ
ก็คืออาจารย์แบบก็คือปกติพระสงฆ์ก็ได้นะครับ พระสงฆ์ยิ่งดีนะครับ แล้วก็ เป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นทิศนะครับ เป็นอาจารย์หรือว่าเป็น เอ่อมหาเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นมัคคทายกวัดนะครับได้นะครับ
ลุงที่มาทำให้ก็คือเป็น
เป็นมัคคทายกวัดนะครับ ก็คือเคยบวชมาเนาะ
โอเค โอเคครับ
ครับ
ตอนนี้อาจารย์ก็คือมาแล้วนะคะทุกคนก็กำลังทำพิธีกัน
เอพิพัฒน์สุยะนี่เลย อภิพัฒน์สุยะอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วผู้ข้าทั้งหลายก็บอกให้บ่เหลือสักนี้ กาลานุภาเวนะสุวันติโหตุสัพพทานะโมกาลสาเตเสนาอันขึ้นกัสสามิงมานาสัมภาวะเยอัปปะอโนวาสะมาโนวายตะเมโตอาตุเทนะกุมะวาพะอังการเทวะวิญญาณะภะวาพะอุหัต พระเทวาวิญญาณวะวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อาภะละหูเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพะเทวาวิญญาณสัมปันโนอนาโมอิมัสสามิงลสะเสมานาเกเตสัมมตาโลกุตัสสะอปาลิเกเตนะขันตุละขันตุอิมัสสามิงอาลาสะเสมานาเกเต โลเก ยะถาวาริวหาปุลาปาลิปุลินติสังฆลังเอวเมวะโสตินังเปตานังอุปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสัมมันสันตุสัพเพปูลินตุสังฆปาจันโทปนะโสยธามานิโชติราโสยะอาถา ภาวะสปีติโยวินัสตุมาเตภาวะวันตาลายโยสุขี ละเออมาเป็นพ่อปล่อย ลาปล่อยเลย อืม เอา เอา กินยาเนี่ย มาโทษ อาเพียวแตงไงเจ้าได้กันแตกว่ายังแมงมาจับจับกันว่ายังงูอ่าเม็ดรักกับไฟคือโลกชาโทนวันที่ผ่านจากลูกเจ้าได้มาก่อรอนามหือแล้วก็ขอหือพ้นจากเรื่องจากจากจากยิงไปบัดนี้มีเจ้าโอมโมพุทโธมาตังโมธัมโมมัตโตมัตตุตะนังธรรมะ นังอาคุณพ่อคุณแม่คุณครูบา นี่มาเออจะรถมันที่อายุวันโนสุขังพลังอย่างนี้ร้อย ตอนนี้ไปตัวหนึ่งหดรถ
เป็นยังไงบ้างคะลุง ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ครับทำเสร็จแล้วครับตอนนี้ ครับอันนี้น้ำมนต์เหลือนะครับ เราก็เอาไป พรมตามบ้านตาม สถานที่เราจะ ไปตามบ้านที่เราอยู่อาศัยเนาะครับ
นะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ ถือว่าเป็นพิธีที่เขาสืบต่อกันมาเนาะ หวังว่าทุกคนจะได้เห็นมุมมอง ของชาวเหนือในอีกแง่หนึ่งมากขึ้นนะคะ ไว้โอกาสหน้า จะเอาเรื่องราวดีๆมาฝากอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปแล้วนะคะ